แรกเลยค่ะ ก็อาจจะเป็นเพราะไม่คลิกกันเท่านั้นเองค่ะ เรานัดเดทกันก็เพราะรูปร่างหน้าตาตรงสเปค แต่พอไปคุยกันแล้วมันอาจจะไม่ get กัน เขาก็หายไปไม่ใช่เรื่องแปลก เราเองก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมคะ ไม่ต้องไปเสีย self อันนี้มันเป็นเรื่องปกติ ข้อที่สองเลยค่ะ อาจจะมีปัญหาบางอย่างเข้ามาพอดี ซึ่งเราก็ไม่สามารถรู้ได้ บางคนเขาต้องการที่จะแก้ไขทีละเรื่อง เอาเวลาไปโฟกัสกับปัญหา แล้วเขาก็ไม่พร้อมที่จะคิดเรื่องของความรัก ข้อที่สามเลยค่ะ อาจจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง บ้างานนะคะ พูดง่ายๆ คือเขาอยากจะมีความรักนะ แต่เขาไม่อยากที่จะผูกพัน เวลาที่เริ่มจะจริงจัง พวกนี้เขาก็จะเริ่มกลับไปใช้ชีวิตของเขาแบบเดิม เริ่มจะถอยหนี ข้อที่สี่เลยค่ะ เขามาพบภายหลังค่ะว่าความสัมพันธ์มันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ พูดง่ายๆก็คืออยากคุยแต่ไม่อยากคบ เขายังไม่อยากสร้างอนาคตร่วมกันกับใครณเวลานี้ค่ะ แล้วเราจะเสียเวลารอหรอ ข้อที่ห้าเลยค่ะ ความสนใจและความรู้สึกของ